สำหรับพ่อไก่นะครับสำหรับพ่อไก่ นะฮะ ใครที่มีพ่อไก่ที่ครบเครื่องใครที่มีพ่อไก่ที่มีเขาเรียกว่าพ่อไก่ที่มีสามแบบสามอย่างดังต่อไปนี้นะครับผม นะครับสามแบบสามอย่างเอาสามสามแบบสามอย่างนี้พอดังต่อไปนี้ เพราะลูกออกมาเข้ากับแม่ไหนก็ พลาดพลาดน้อยครับ นะครับมีโอกาสได้ไก่เก่งนะฮะมีโอกาสได้ไก่เก่งเยอะนะครับ นะครับผมข้อที่หนึ่งนะฮะ นะ พ่อไก่ตัวนั้นต้องมี นะเป็นพ่อไก่แน่นอนแหละบางคนชอบอ่า ชอบพ่อรอยเล็กพ่อชอบพ่อรอยโตชอบพ่อรอยกลางรอยเล็กยังไงรอยเล็กสองโลห้า อ่ารอยกลางเท่าไหร่สองโลเก้านะครับผมสองโลแปดสองโลเก้า รอยโตเท่าไหร่สามโลสาม สามโลห้า ใครชอบรอยไหนก็ตามแต่ท่านชอบนะครับตามแต่เขาเรียกว่าพื้นที่ที่ท่านอยู่นะครับว่า ไก่รอยไหนเขาตีในพื้นที่แถวนี้นะครับผมส่วน นะฮะสามอย่างที่ผมจะบอกก็คือ วิชาของไก่ นะฮะ วิชาของไก่ที่จะต้องมีใน ในพ่อไก่ของเรานะครับ นะจะเป็นพม่าหรือจะเป็นก๋อยนะผมพูดถึงมุมของไก่ไก่ก๋อยไก่เชิงก่อนนะครับผม นะ สิ่งที่จะ ต้องมีอย่างที่หนึ่งนะครับอย่างที่หนึ่งนะครับคือ เบอร์แข้ง ดีเบอร์แข้งต้องดี นะครับผมแข้งต้องดีเขาจะเรียกว่าตามภาษาเซียนเขาจะเรียกว่าแข้งดีอู้ไก่ตัวนี้แข้งดีนะ นะครับ เราได้ยินแค่นี้นะครับนะครับผมจะอธิบายให้ฟัง ไก่ตัวนี้แข้งดีนะเอาทั้งมาทั้งเชิงก็ได้ นะครับจะได้จบไปในคลิปเดียว นะครับผมไก่ตัวนี้แข้งดีนะเราจะ ฟังผมจะมาแปลความหมายคำว่าแข้งดีให้ฟัง คำว่าแข้งดีในภาษาเซียนไก่นะครับ หมายความว่า เบอร์แข้ง บินแรงตีแรง ตึกแข้งดีแล้วก็ ตีเข้า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็ยังไม่ร้อยก็ได้อ่ะไปสัก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แต่ถ้าจะชนเมืองแพงจริงๆต้องเอาแข้งร้อยเลยนะฮะ เก้า แปดสิบถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ตีเข้าอ่ะประมาณว่าตีเข้าอ่ะ อืมคืออย่างนี้มันคนดูยาก ถ้าสมมุติว่าเราเอาตีกับไก่นวมที่ฟาร์มเราตัวหนึ่ง โดยที่เรา มัดปากไก่นวมไว้ นะ มามีมันต้องทำมันก็เอาดราม่าบางคนก็จะเอออย่างนั้นอย่างนี้มันเป็นการเลี้ยงไก่ครับ ถ้ามัดปากไก่นวมไว้ นะ ถ้าสองยก ตีไก่นวมไม่วิ่งหรือไม่ นอนเนี่ย เขาเรียกว่าตีไม่เข้าตีเข้าไม่ จริงนะฮะตีเข้าไม่จริงนะฮะ ถ้าตีเข้าจริงต้องใครนอนตั้งแต่ยกใครไก่นวมใครนอนตั้งแต่ยกแรก ถือว่าตีเข้ามากไก่นวมปกตินี่แหละ นะครับผมมันก็จะเอาสภาพป่วยๆมาสิมันก็ทดสอบยากเอาสภาพแบบ สมบูรณ์ดีนะครับ ความเก่งก็ตามไก่สภาพไก่นวมนั่นแหละ นะครับแต่เรามัดปากไว้นะครับผม มัดนวมไว้ นะครับผมนี่เขาเรียกว่า เตะเป้าก่อนเอาไปก่อนวันชนห้าวันเตะเป้าก่อน ก่อนวันชนห้า สามถึงห้าวันจะเตะเป้าอย่างนี้ก่อนนะครับ ถ้าตีไก่นวม อยู่ ภายในยกครึ่งหรือสองยก ถือว่าใช้ได้เลี้ยงได้นะครับแต่ถ้าตีแล้วไก่นวมก็มันก็ยังหมุนกันไปหมุนกันมาอยู่นั่นน่ะหมายความว่าหนึ่งแหละ นะฮะแข้ง อ่า แข้งตีเข้าไม่ไม่เต็มที่ไม่คือตีไม่ตีเข้าอยู่อ่ะเข้าอยู่เดี๋ยวว่าไม่เข้าเดี๋ยวว่าไม่โดนอีกก็เข้าอยู่แหละไก่นวมก็ ก็หมดแรงอยู่นะแต่ว่ามันก็ยังไม่คือเข้าไม่สุดอ่ะเขาเรียกว่าแข้งไม่ เขายังไม่เรียกว่าแข้งดีถ้าแข้งดีต้อง ยกคือยกคือเข้ายกคือเข้ายกคือเข้านะฮะ นะครับผมนั่นคือแข้งดี ต้องมีแข้งดี นะไปดูไก่ที่บ้านนะครับ ให้มันมีแข้งแข้งที่ดีให้ได้ บินแรงๆหรือใครอาจจะบินไม่แรงมากบินกลางๆก็คือ แทงตอดีตีเข้าอ่ะ นะครับผม ไม่ใช่บินเขี่ยๆแทงตอนี้ไม่ได้อันนี้ก็ไม่ได้เรื่องนะนี่ครับผม เขี่ยๆแทงตอนี้ก็ไม่ได้เรื่องนะมันเชียร์ไม่มันนะฮะ เนาะครับแข้งดี นะครับเดี๋ยวคลิปยาวเกิน สอง เชิงดี แข้งนี้เราต้องเชิงดีด้วย ไม่ใช่ว่าแข้งดีแล้วอ่ะเข้าล็อกคอได้ข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งไหลไม่ใช่นะ เข้าปีกได้ข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งกำลังจะเข้าปีกไหลไม่ใช่นะ อย่างนี้เขาเรียกไม่เรียกยังไม่เรียกว่าเชิงดี นะครับผม ล็อกคอ ล็อกคอต้องล็อกให้ไก่ปัจจุบันนะเอาแบบปัจจุบันล็อกต้องล็อกให้อย่าล็อกมาแบบอย่าบิดมาให้หลุด อย่าบิด อย่าบิดคุมอย่างนี้ไก่ทุกวันนี้เขาจะไม่ไปตามแล้วนะไก่ทุกวันนี้พอมาไม่อย่างนี้นะ คือเข้าเข้าให้เข้าอย่าให้หลุดถ้าเข้าอย่างนี้ไม่ค่อยหลุดไม่ค่อยหลุด พอมาจากการคอแล้วก็คุมอยู่คือเข้าเข้าเข้าให้หลุดยาก นะฮะเข้าให้หลุดยาก เข้าแบบยังไงก็หลุดยากนะครับเข้าแบบ ถือว่าค่อนข้างจะสนิทนะครับ ซ้ายและขวานะฮะ เชิงดีแล้วเชิงดี อันนี้ผมพูดถึงไก่เชิงนะฮะพูดถึงไก่เชิงเนี่ยไก่เชิงไก่ถ้าไก่เชิงก็ต้องเชิงดีแบบนี้ จะจะตีกับไก่เชิงเหมือนกันก็ต้องเชิงดีได้ด้วยนะฮะแบบล็อกได้สองซ้ายขวาอาจจะอาจจะสู้คอกันงัดคอกันแต่มันสนิทอะเชิงดีนะครับผมเชิงดีเข้าสนิทเข้าเข้าเข้าสนิทเข้าชิด นะฮะเวลาเข้าก่อนไก่ก็อาจจะเปิดแข้งหน้าก่อนหรืออาจจะเข้าเลยเข้าเร็ววุบเข้ามาอย่างเงี้ยตีไม่ทันปุ๊บเข้ามาแล้วก็ประกบ นะฮะปุ๊บเข้ามาแล้วก็ประกบปุ๊บเข้าประกบบินประกบบินประกบบินนะฮะ นั่นคือแข้งดีถ้าพม่าถ้าเป็นไก่พม่าก็ เหลี่ยมดีอ่าพม่าเรียกอย่างนี้นะนะครับผม อ่าถ้าเป็นไก่เชิงเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าถ้าเป็นไก่เชิงเขาเรียกว่า ชั้นเชิงดีถ้าไก่พม่าเขาเรียกเหลี่ยมมุมดี นะฮะ นี่ต้องมีนะครับพม่าก็ต้องแบบ เวลาไก่เชิงเข้ามาปุ๊บก็ต้องถอดได้ไก่เชิงเข้ามาปุ๊บก็ต้องขยายเป็นขยายมันเข้าไปหน้าไก่เชิงเข้าปีกวิ่งออกไปข้างหน้า นะครับม้วนกลับมายิงแข้งเปล่านะฮะนี่คือขยายเป็นนะครับผม อ่าอย่างที่สาม คนที่จะต้องมีในพ่อไก่ตัวหนึ่งที่บ้าน ปากบอล ปากเร็ว นะ ประมาณนี้นะฮะ ในไก่สามตัวเนี่ยใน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 ไก่หนึ่งตัวเนี่ยให้มันมีสามแบบนี้ สามารถทำพ่อไก่ได้แล้วก็จ่ายลูกออกมา ค่อนข้างจะพลาดน้อยมากนะฮะ นะครับผมแล้วพ่อสามในสามแบบนี้ที่ไก่พ่อที่พ่อไก่มีแล้วพ่อไก่ตัวนั้นต้องเป็นแชมป์ด้วยไหมถ้าเป็นได้ก็ดีมากครับ หรือจะเป็นไก่ตัวหนึ่งที่เราทดสอบแล้วมันได้แบบนี้ก็ก็ไม่จำเป็นก็ได้ครับ ตามงบเราไก่ที่ผ่านไฟมาอาจจะมีราคาหรือเราเอาไปผ่านไฟเองได้ก็ดีมากครับ นะฮะ แต่ผมว่าส่วนใหญ่แล้วไก่แบบนี้เนี่ยมันเขาเรียกว่า เสมอกับชนะ แค่นั้นแหละครับนะครับผม เสมอกับเสมอกับชนะนะครับ ก็หมายความว่าไงแข้งดีปากบอลเชิงดี เวลาไก่มันไปตีกันใช่ไหมครับ ปะทะกันสาดสาดแข้งสาดแข้งพอเข้าเชิงทำเชิงเข้าทำเชิงปั๊บถ้าเชิงดีก็ได้เปรียบไงฮะ เชิงดีก็ได้เปรียบปั๊บคู่ต่อสู้ไม่ได้ทางตีอ่ะเชิงไม่ดีเท่าเราอ่ะเราเชิงดีกว่า ไม่ได้ทางตีก็ตีเราไม่ได้ เรายังไงเราเข้ามาปุ๊บเราเชิงดีแล้วเราปิดประตูคู่ต่อสู้ไว้นะฮะค่อนข้างจะแน่นดีแล้วอาจจะหลุดบ้างในจังหวะเข้าจังหวะหลุดอาจจะโดนตีบ้างแต่เราสนิทมาก นะฮะซ้ายขวาไม่หลุดซ้ายขวาไม่หลุดเข้าพันเข้าปีกขึ้นมาคอขึ้นมาโน่นนี่นะนะครับผม เรามีอะไรอีกเรามีปากเร็ว ปุ๊บพอเข้ามาปุ๊บท้าปุ๊บจิกบินเลยไม่ใช่เข้ามาปุ๊บมาไล่คอสองรอบสามรอบสี่รอบนี้ไม่ไม่ได้เรื่องเหมือนกันนะอย่างนั้นนะเข้ามาปุ๊บ เดินนิดหน่อยบินเลยเดินหนึ่งสองสามบินหนึ่งสองสามบินภายในสองสามวิบินสองสามวิบินก็ปากบอลไงครับปากบอลปากไวก็เลยบินเร็ว นะฮะบินบินปากบอลนะฮะอันแรกเชิงดีไม่หลุดเอาสองปากบอลบินเร็วบินเร็วบินเร็วอันดับสามแข้งดีตีเข้าด้วย นะฮะตีเข้าด้วย บินเร็ว นะฮะเข้ามาปุ๊บเชิงดีคู่ต่อสู้ไม่ได้ตีสองปากเร็วบินปุ๊บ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 สาม อ่า แข้งดีตีเข้า ก็จบแล้วอ่ะไม่มีอะไรแล้วอุ้ยเชี่ยมันก็สามข้อเองนะ น่าจะหาไม่ยากนะไก่แบบนี้ ยากอยู่ครับ ยากอยู่ครับ ไก่บางตัวมันมีบางบางอันเอง ไก่ตัวหนึ่งมีอย่างเดียวก็มีมีแค่เบอร์แข้งดีเชิงไม่ได้เรื่อง ปากช้ามาก นะครับ ไก่บางตัวปากเร็วมากเลยนะปากจิกจะบินอยู่นั่นแหละจิกจะบินเยอะจิกจะบินอยู่นั่น มันเร็วจนเกินไปจนลืมว่าเราต้องใช้เชิงด้วยนะครับผมบางตัวแบบ อ่าเรียกว่าอะไร มี อ่าปากดีแข้งดีเชิงดีบางตัวชั้นเชิงอย่างเทพเลยครับไม่ตีสักทีเชิงดีอยู่นั่นแหละ นะฮะโอเคนะครับประมาณนี้นะครับ ขอบคุณ ครับผมสวัสดีครับ